นี่ทั้งหมดกี่รายฮะนายก
4 รายค่ะ
เป็น
4 รายเอ้ย3 ราย3 รายเป็นสีแดง4 รายส่งโรงพยาบาลสามงามส่วนสีเหลือง7-8 รายส่งโรงพยาบาลวชิระค่ะตอนนี้ผู้กองคาดว่ายังหาเด็กไม่เจออีกหนึ่งราย
เหตุถล่มเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่กี่โมงฮะ
น่าจะประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆได้เพราะว่าเนื่องจากว่ามีลมฟ้าลมฝนมานะแต่ตอนนั้นก็คิดว่าไม่รุนแรงอะไรแต่พอไปเดินหน้าบ้านของตัวเองเนี่ยลมมันหมุนมาเป็นช่องเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนตั้งแต่หลังโรงสีธนากรไปจนกระทั่งถึงรังนกเลยเนาะทำให้บ้าน
เมื่อสักครู่นี้นะครับเราสัมภาษณ์นายกอบต.เนินปอนะครับอาคารที่เห็นนี่เป็นอาคารโรงเรียนนะฮะ เขาบอกว่ามันเกิดพายุพัดมาตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณ6 โมงเย็นที่ผ่านมานะครับแล้วก็เกิดอาคารโรงเรียนถล่ม ช่วงที่ฝนตกก็มีเด็กอยู่ในอาคารเรียน โรงเรียนนี้คือโรงเรียนวัดเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับ เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต3 รายนะฮะบาดเจ็บ สาหัสประมาณ7 รายนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้าครับ คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับปภ.จังหวัดนายอำเภอ นะครับแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนินปอนะครับ มาอย่างที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ที่พบก็2 ศพนะครับ
พบ2 ศพแล้วนะตำรวจบอกว่าพบ2 ศพนะครับ
ยิงยาวเลยในนครสวรรค์น่ะ ไม่กล้าอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
นะครับตอนนี้กำลังลื้อหานะครับว่ามีคนติดอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ จุดที่เกิดเหตุนะครับเรียกว่าโรงเรียนวัดเนินปอนะครับเป็นโรงเรียนระดับประถม ตั้งอยู่ในตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรครับ
กนิกาอินทรกูลนายกเทศมนตรีตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรณที่เกิดเหตุก็คือโรงเรียนบ้านวัดเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรประมาณสักประมาณ5 โมงถึง6 โมงนะก็มีลมฟ้าลมฝนมาแล้วมันหมุนเสร็จแล้วคาดว่านักเรียนหรือว่าผู้บาดเจ็บในบริเวณนี้เนี่ยมาซ้อมฟุตบอลแล้วน่าจะหลบฝนปรากฏว่าโดมที่ใช้สำหรับกีฬาในร่มเช่น บาสเกตบอลตะกร้ออะไรประมาณนี้ล้มทั้งหมดเลยก็เลยทำให้ทับผู้บาดเจ็บและก็มีผู้เสียชีวิตด้วย ผู้บาดเจ็บตอนนี้ก็คือนำส่งโรงพยาบาลวชิระ 7-8 รายเป็นสีเหลือง ส่วนสีแดง 4 ราย ส่งไปที่โรงพยาบาลสามงาม และณตอนนี้เป็นสีดำมีทั้งหมด 3 ราย ส่วนในบริเวณที่ซากปรักหักพังเนี่ยผู้ปกครองแจ้งว่ายังหาน้องไม่พบอีกหนึ่งราย เนื่องจากว่าเห็นรองเท้า ตอนนี้กำลังให้กู้ภัยเนี่ยดำเนินการค้นหาน้องๆอยู่ค่ะ
ได้ไหมว่าตอนนี้ต้องการข้อมูลเนาะว่าตอนนี้มีเด็ก
เกิน3 วัน